ก็ได้คนงานล้างถ้วยอ่าล้างถ้วยล้างจานมาช่วยพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้อยว่าสิให้ป้าว่าให้เจ้าล้างผู้เดียวเลย ป้าให้ล้างผู้เดียวยามใดเนาะพี่น้อง สิแล้วไปเฮือนแม่ย่ามันกว่านี้นะเนาะพี่น้อง แม่ย่าแม่ย่าลองใจลูกไผ่อะ ลูกไผ่สิเก่งอยู่ว่าลูกไผ่ <laughs> โอ้ไปเฮือนแม่ย่านี่ จังใดก็ต้อง
ไอตรวจตรวจโอ้ย สมัครคักแค้นได้นี่ <coughs> เริ่มแล้วพี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนมาพบพ้อกับช่องสาวเดือนพาซิ่ง คือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่อ่าสาวเดือนสิเกียมเครื่องเกียมของ ขั่วข้าวไหม้บักเผ็ดข้าวคั่วข้าวไหม้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> บักเผ็ดขั่วเกียมไว้เนาะพี่น้องเพราะว่า มื้ออื่นนี่ก็สิเป็นสิได้จัดงานขึ้นพิธี อ่าขึ้นเรือนใหม่พี่น้องเอ้ย จัดงานขึ้นเรือนใหม่หั้นแหละก็พอเป็นฮีตเป็นคองประเพณีลาวเนาะพี่น้อง ก็เป็นจั่งใดก็ท่าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นถ้ารอลุ้นเบิ่งนำมื้ออื่นนำกันพี่น้อง ตอนนี้ก็สาวเดือนกำลัง สิเป็นอ่า ปิดขวัญบักพริก ขั่วพี่น้องเอ้ยบักพริกหรือบักเผ็ดหั้นแหละนี่ ขั่วเพื่ออ่าบัดแล้วเราจะใส่ลาบใส่อิหยังเนาะใส่ลาบใส่ก้อยใส่แจ่วใส่จุหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ว่ากันไปเนาะ มันก็จะปิด สาวเดือนก็ได้เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเพราะทางน้องนางเพิ่นก็ได้ไปโรงเรียน นี่ก็ถุงบักใหญ่พี่น้อง แสนหนึ่งแสนกีบนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ลาวเนาะ อยู่ลาวนี่ มีแต่ใช้เงินล้านเงินแสนเด้พี่น้องเอ้ย น้อยหนึ่งก็แสนแล้วน้อยหนึ่งก็ล้านแล้ว เราก็จะปิดไปเรื่อยๆพี่น้อง อ่า สาวเดือนก็บ่ได้ตั้งให้เห็นหมดทุกมุมเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวเดือนสิย้ายมุมใหม่ก่อนเนาะ
พ่อหมู่คู่ขึ้นเฮือนลูกสาวพี่น้องเอ้ยสบายดี
หายตัวไว้อ้วนนี่เนาะ
<laughs> เช่นเก่าเช่นเคย
ปิดบักเผ็ดขั่วพี่น้องเอ้ย
สองคนแม่ลูก
เตรียมไว้นี่แหละ
เยี่ยมไว้
ข้าวคั่วบักเผ็ด
เป็นเห็ดน้อย
บ่ได้เฮ็ดใหญ่ <laughs> โอ้เฮ็ดน้อยก็หลายเติบพี่น้องเอ้ย
<laughs> งบบัวลาย <laughs> งบบัวลายพี่น้องเอ
ขนาดเฮ็ดน้อยยังส่ำนี้เด้นี่เนาะ
้ย
คันเฮ็ดใหญ่จักสิส่ำใด หาหมู่หาคู่เล็กน้อยเลยพี่น้อง
เพื่อนก็บ่ได้ว่าอยากขึ้นพี่น้องเอ้ย
จักสิฟ้าวไปไสติ
อืม
สี่ห้าปีเพิ่นก็ว่าจึงขึ้นเนาะ
<laughs>
ฟ้าวอยากนอนเลยเรือนบ่แล้วก็นอนพี่น้องเอ้ยบ่มีกะโลกะเลก็นอนได้ คันว่าเราได้มุงหลังคากับก่อห้องอะเนาะยาย
ป้าอยากขึ้นป้าอยากนอนได้เพื่อนคนบ่เคยมีเนาะอยากได้อยากขึ้น
อืม คนบ่เคยมีแบบคือดีใจคือตื่นเต้นเนาะ
<laughs> อืม
สิได้นอนหลับอยู่บ่มื้อแลงนี่
<laughs> มาได้มือเฮินไปแล้ว
นอนตาค้างบ่เลยนี่
มาได้มือเฮินอยู่ดอกมือเฮิน วันเสาร์
เอามื้อแลงนอนบ่หลับมื้อแลงมื้ออื่น
<laughs> เตรียมบ่
เตรียมของ ตื่นเต้นเด้ซะ
อ่าเว่าหมู่เว่าคู่นิดหน่อยแหล้ว
บ่ได้หาหลายพี่น้องเอ้ย โอ้หมู่คู่ก็เติบหนึ่งอยู่เด้อค่ะ
ตื่นเต้นนะแม่เด้อพี่เด้อ ตื่นเต้นในสาวเดือนนี่
บ่ได้นอนดอกมื้อแลงนี่ตื่นเต้น
<laughs> คนบ่เคยมีไปมีสิ
คนบ่เคยมีแบบมีแบบ
ได้เฮือนบ่
ได้เรือนหลังน้อยๆบ่ทันแล้วก็ดีใจตื่นเต้นอยากขึ้นเลย
ภูมิใจนำของเจ้าของหั้นแหล้ว ดีใจแล้ว
ภูมิใจในสิ่งที่เรามีเนาะ
อืม ของเฮามีเฮาก็ภูมิใจเฮามีส่ำนี้เฮาได้ส่ำนี้ น้อยก็เฮือนเฮา
แม่นหั้นแหละ
มีน้ำใจก็อยากได้ใหญ่ได้งามหั้นแหล้วมันหั้งมันบ่มี
มีส่ำนี้ก็อยู่ส่ำนี้ วิทย์แล้วเลยหม้อหนึ่งอยู่ในพู้น เฮ็ดต่ออีก
อือ
ย้านบ่พอ มันเหลือก็ดี เหลือไว้ก็ดี ตอนนี้กำลังคั่วบักเผ็ดอยู่ สิง้อสมัครคักแท้ อืมพี่น้องเอ้ย แย่ อันนั้นพี่น้องหัวหยุ่งหัวยองยังบ่ได้หวีครับผม <laughs> อาบแต่น้ำมันอ่าควันพี่น้องใครแต่ลมลงไปนี่คันลมมาขึ้นมาแบบแบบบ่มีลมอะนะ แบบกินอ่าเฮาคั่วนี่สิกระจายไปทั่วเลยเนาะพี่น้อง นี่เลยนี่ก็เริ่มแล้วนี่เริ่มแล้วนี่ อาจสิบ่อันนั้นปานใดพี่น้องเอ้ยมันมีแสงแดดที่ มันเป็นรั้วขังไว้ อื ม กับยายอ้วนพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเด้อมาร่วมขึ้นเรือนใหม่นำกันพี่น้องมื้ออื่นนี้เนาะเป็นวันที่ยี่สิบห้าหรือว่าวันที่ยี่สิบห้าถึงวันเสาร์พี่น้องเป็นมื้องามยามดีก็เลยเอามื้อนี้เลยซะ จักหน่อย อันนี้ใหม่เบิ่งในคนเนี่ยนี่ ขัวบ่เผ็ดใหม่นี่พี่น้อง โอ้ยตำอีกพี่น้องเอ้ยบัดนี้เครื่องปั่นเราบ่มีเพื่อเราจะตำอีก เราต้องได้ขัวอีกสองเทื่อเพราะว่ายายอ้วนยังปิดท่าอยู่พี่น้องเอ้ยสาวเดือนก็เลยมาขัวท่าเพราะว่าย้านไฟมอดไฟดับก่อน อืมควันไปทางนั้นพี่น้องคันควันมาทางนี้โอ้ยเช็ดเลย สมัครคัดแขนยันเป็นหวัดอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าถ้าว่ากายมื้ออื่นไปวิทย์มื้ออื่นไปแล้วก็ขึ้นเรือนขึ้นศาลนี่ก็คือสิบ่มีแล้วพี่น้องเพราะว่ามื้อขึ้นเรือนนี่ก็ เป็นมื้อดีมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยขึ้นมื้อนั้นซะ คันว่าบ่ได้ขึ้นมื้ออื่นนี่อีก สี่ห้าปีจึงได้ขึ้นเรือนบัดนี้พี่น้องก็เลยขึ้นเรือนไว้ก่อนขึ้นเรือนไว้ พอเป็นฮีตเป็นคองเป็นพิธีนะพี่น้อง อืม ขัวแห้งๆนะพี่น้องถ้าว่ามันบ่แห้งมันสิบ่หอมเนาะ ควันกุ้มๆอายตวดๆโอ้ย สมัครคักแค้นเดะนี่ <coughs> เริ่มแล้วพี่น้อง <coughs> โอ้ยไปไกลๆก่อนเนาะพี่น้อง อืม บ่ได้เดะนี่แพ้แพ้ขนาดเลยแพ้นี่ สมัครคักแค้นนะขอตัวอ่า ขัวให้มันแล้วก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่านี่บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มสมัคร มาพี่น้องอ่าอาจสิบ่ได้ยินแหน่เนาะพี่น้องเพราะว่าไกล กับกล้องกล้องก็อยู่พู้น <laughs> ทางสาวเดือนเองก็บ่มีไมค์พี่น้องเอ้ยต้องได้เว้าดังๆแหน่พี่น้องก็จักสิได้ยินอยู่บ่ตอนนี้สาวเดือนก็ค้างหวดข้าวไว้แล้วพี่น้องกินตอนแลงเนาะ ก็ยังบ่ได้กะเตรียมหยังแล้ว แบบอ่าพวก กับข้าวกับน้ำอาหารการกินก็ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องยังบ่มีไผมาเฮ็ดนี่ ก็ยังบ่ได้แลงปานใดแหละเพราะว่าข้าวหมดกินแหน่ก็เลยแบบนึ่งข้าวที่สไลด์พี่น้อง อาจจะล้างถ้วยบัดนี้นะ ถ้วยเพื่อเตรียมใส่อ่า อันนั้นแหละถ้วยเอาออกมาจากตู้นะพี่น้อง นี่ อืม ด้านในก็ยังนี่ยังบ่ได้ออกมา โอ้ย ที่ถิ่มลงนี่แล้วก็ค่อยจูดตามหลัง ถ้วยใหม่ๆเลยยังมีกาอยู่นี่ <laughs> กาก็ยัง อืม ต้องได้ถูกาออกเนาะพี่น้อง แล้วพาล้างจ้าก่อน หรือจะล้างอ่าบวงก็ได้ ถ้วยบวง เพราะใส่ตู้ไว้มันอาจสิบ่สะอาดต้องล้างกาเกียมไว้ใส่กระซ่าไว้ อากาศลมๆมื้อนี้พี่น้องหนาวหนาวแน่ มื้อนี้คือสิลมบ่แม่นง่าย นี่ก็สาวเดือนก็ล้างถ้วยอยู่พี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยคนเดียว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเลยพี่น้อง ยายอ้วนเอิ้นจักเอิ้นหยัง ไปเบิ่งยายอ้วนก่อน อ่าได้เตาบักใหญ่พี่น้องเอ้ยยายอ้วนซื้อมา ชื่อเท่าไหร่ยายอ้วน
ชื่อเสียนหก
ยายอ้วนหัวยุ่งแท้ยายอ้วนนี่
ถึงนี้ดิ
<laughs> อึงตึงอยู่ป้าคือสิยุ่งเวียกบ่แม่นง่ายมื้อนี้เนาะ <laughs> ส
ตุกก็ล้นไม่ใส่มา
สปามาเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย
ลมพัดลมหยังแน่เนาะ
โอ้
สบายดี
ย
แจ้งยุงบ่ยุงพี่น้องเอ้ยของง่ายมาท่านกิน
ข้าวง่ายก็ยังบ่ทันกิน
เขาเที่ยงกะตะกี้ที่วาน
ข้าวเที่ยง ติ
เกี่ยวเข่าไปแล้ว
ติว่าเกี่ยวข้าวติ
มันได้เกี่ยวเข่าแล้วก็ยังคือเก่าอยู่
มาเบิ่งสาวลาวล้างถ้วยพี่น้อง
วันนี้มาซอยเวียกสาวเดือนเพิ่นก่อน
<laughs> ถ้วยใหม่เอ้ยกานี่เพิ่นค่อยสิฮุกออกได้บัดนี้ถ้วยใหม่อีกจานใหม่
ดอกอันนี้ ปลูกยากไอ้นี่
เอาตัวนี้ใส่น้ำก่อน อันนี้ใส่อ่าถ้วยใส่ลาบเนาะ
มื้อนี้ลมลม
มื้ออื่นคือสิลมแฮงกว่านี้มื้ออื่นนะ
เมื่อวานนี่หาไคแน่
ขี้งออยู่มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นขี้งอแบบ เพราะว่าเฮือนเฮือนแคมทางเนาะ มันสิลมแฮงเด้
ขี้ฝุ่น <laughs> ขี้ฝุ่นกุ้มๆเลย
ขี้ฝุ่นเป้า เราต้องรดน้ำแต่อันนี้ได้นี่ ลุกรดน้ำอีกมื้ออื่นนี่ รดน้ำใส่ทาง ยังมีอีกอยู่ในสาปายังไม่ได้เบิดเท่านี้แหละ
อ๋อโธ่
จะไหวบ่เจ้า
บ่ไหวก็ไหวนะ
<laughs>
บ่ไหวก็ไหวเอา
ไหวก็ต้องไหว
บ่ไหวก็ต้องไหว บ่ไหวบอกไหว อ้าเต่าก็บักไงชมว่ายายอ้วนน่ะลิ
คือกันเลยบ่
อืมคือกันเลยยายอ้วนกับเต่ากันเลย <laughs> คันคันสาวเดือนไปซื้อนี่สาวเดือนสิซื้อหน่วยน้อยกว่านี้เลยสาวเดือนนี่ ยายอ้วนไปนี่ซื้อหน่วยใหญ่เลยเพิ่นแล้วซื้อ แสนเท่าไหร่ก็
เป็นหกสิบ
แสน แสนหกสิบ ถือถึงจักร้อย ถือบ่สามร้อย เนาะ
ประมาณนั้น
ถึกสามร้อย เดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องไม่ล้างถ้วย
ถ้วยก็ พอดีแบบใส่ลาบเนาะ
ลาบไก่ป้าหอมอ่อยห้อย
น้อยๆ แต่เอาอีก
สีชมพูอีกเด้อค่ะ สบัวสีบัวอองต้องอยู่ วันนี้เขาก็ได้คนงานล้างถ้วยอ่าล้างถ้วยล้างจานมาช่วยพี่น้องเลย <laughs> เพราะว่าใช่ป้าว่าให้เจ้าล้างผู้เดียวเลย
ป้าให้ดังผู้เดียวยามใดก็สิแล้ว
ใช่แล้วไปเฮือนเมยาไม่กลัวนี่นะน้องพี่น้อง เมยาเมยาลองใจลูกไผ่อะ ลูกไผ่สิเก่งอยู่ว่าลูกไผ่
โอ้ไปเฮือนแม่ย่านี่ จั่งใดก็ต้องสู้นะ
เนาะ แบบ บ่ไหวก็บอกไหวแล้วเนาะ
บ่ไหวก็บอกไหว
เบิดแล้วว่าเมยาว่าถ้วยนี่บ่
เอาบ่ตา
บ่ ยี่อ้วนจักเห็นยังยี่อ้วนนี่ มันโก้งโก้ยอยู่พี่น้องเลย
ไผ่ คนคือไผ่
ไฟจุดฟืน
ก็ก็อยู่
มึงไปเบิ่งเอาจานข้างในกันเด้อ
ดูแล้วไป ตั้งอืม หอมลวกไก่เลย
อืมบ่ติดนะ
เขาได้ใหญ่อยู่
เป็นหก ตัวนี้
ผียังลายอยู่พี่
ไปซ้ำหน่อย
ไหนๆก็ซ้ำมาใส่อีก
ทำที่เราทำ
พอจอยกันจักมาจะใช้พอจอยกันพี่น้องเลย
แล้ว จูพื้นจูไฟ
จุพื้นจุไฟ ยังมีกาอยู่ ถ้วยใหม่
ยามันเนาะ
เฮือนเฮือนก็ใหม่เฮือนกะถ้วยก็ใหม่ต้องใช้ของใหม่วะ
อันนี้คือกูกลัวยังไง
เบิ่งจะไปหากระซ้ามาอีกก่อน
มันก็ไม่ผัวก็ไม่ผัวก็ไม่ให้แล้ว
หมายถึงอยากได้ผัวใหม่
แบบไม่กลัว
ลูกผัวก็ใหม่
อ๋อเต่าใหญ่ แสนหกคนว่ะ แสนหกสิบพัน
ไล่เป็นเงินไล่เป็นเงินลาวนี่คือแพงเนาะ
เป็นเงินลาวนะแพง
ไล่เป็นเงินบาท
อ๋อ ควันพี่น้องเอ้ย
โอ้ยใหญ่อ้วนเห็นยังนี่ อุด
ให้เลยดิ
อุดคนได้
อูดคนเว้นอูดหนู
ควันตกตกขั้ว
อุดคนได้เว้ยอุดหนู ใส่นี่เลยนี่ก็ได้ ใส่ใส่ก็ได้ โอ้ใครเนี่ยมีคนล้างถ้วยล้างจานช่วยเลย ข่อย
ล่างล่างตอนนี้ยังไข่ได้บัดพูนกินยาแล้วหุ่นแล้วจบงานแล้วเรียบร้อยหุ่นสิงอล่างเด้อบัดนี้
ข่อยข่อยไม่ได้เชิญเจ้ามากินได้ข่อย เชิญเจ้ามาล้างถ้วยล้างจานเนี่ย เตาใหญ่นะซื้อยายอ้วนซื้อ แต่เดือนซื้อไปซื้อเตาน้อยๆคือกระโตคนนี่แหละ ตรงยายอ้วนไปซื้อเลยเนาะ มักใหญ่ ดังฟืนก็ได้อีก
ใหญ่ก็จะสบาย
จานใหม่ จานกระแตกพี่น้องเอ้ยยังเก็บไว้อยู่เนี่ย จานแตกก็ใส่ผักใส่หญ้าได้ เพื่อนใหม่ยังมีจานเก่าอยู่ <laughs> จานแตก
ติดกันไง
อุ้ยติดกัน
เป็นคู่เด้ ขนาดถ้วยจานยังมีคู่เนาะ
บวกเบิ่งเท่านี้บ่
เด้
มีน้อยนะผู้สาว
ล้างไปที่ก็ได้ พออยู่บ่เฮ้ย
พอพอหน่อยเดียว
อันนี้นะ
ไม่ได้พอได้บ่เนี่ย
เนาะหาบ่เห็นเนาะ เอามาอีก ใส่จานไป ใส่เลยก็ได้
ไก่ได้จักโต
ฮะ
ไก่
ไกลนะ จักจักโตบ่ได้นะ จักพอหรือบ่ ใส่น้ำเงินอีก จะได้คิดคุยไว้ตามมาหุ่ง บางบางหุ่งกะ หลายมากแต่บางหุ่งกะ บางหุ่งกรอบเลย แซ่บบางหุ่ง ปลูกไว้อยู่นาเลยแซ่บแซ่บ กรอบ เวลามันสุกนี่มันบ่มีในนะ หน่อยสิมีในนั่นอัน บางหน่วยเนี่ยมีบางหน่วยกะแต่ว่าหายากในบางหุ่ง
อ้าว สิกระตกอันที่คือ
มีอยู่บ่เนาะอ่าขาดคนงานล้างจานจะไปล้างจานให้ดอก
มีอยู่บ่
อืมไปเป็นแม่บ้าน ถนัดอยู่แบบนี้
ใครต้องการติดต่อมาได้เด้อ
แม่บ้านล้างจานวะ เฮ็ดกินบ่เป็นเฮ็ดกิน เฮ็ดกินเป็นบ่ แม่บ้านก็ต้องเป็นทุกอย่างเนาะ
เป็นกะ จักจักอัน
แม่บ้านก็ได้พี่น้องเอ้ยแม่ศรีเรือน แม่ศรีเรือน ถ้าเป็นอ่าภาษาลาวก็แม่ศรีเรือน ควันพี่น้องเอ้ยทางหลังพู้ ถูกสองเตาบัดนี้ พูดกันคักแน่เลย จักสิได้ยินหรือบ่เนาะเสียงกันไมค์บ่มีพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถ้ามีไมค์ได้ยินคักชัดอยู่ กัน เอาขี้เหนียง อ้า
บ่แล้วกะ ในเรือนในเรือนนี่ก็น้ำก็บ่มี
มันเป็นหยัง
เอ้าไดตาย
อืม
ไดตายแล้ว ท่อเพิ่นยังซ่อม ยังบ่แล้วยังแปลงบ่แล้ว น้ำก็ อีแม่เคาะออกเบิดคักเบิดแน่คิดว่ามันสิได้ น้ำมันขึ้นแน่
บ่ได้มีน้ำอาบ
บ่มีเลย
อาบได้ซะบัดนี้
อาบน้ำกินน้ำ
บ่มีน้ำอาบ ไดกะเพ
ปั่น ยากแรง
มันเป็นอะไรบัดนี้มันทันให้เปลี่ยนนั่นบ่
จักจักเป็นยังหยังมัน ยังอันนั้นมื้ออื่นเพิ่นสิมาเบิ่งใหม่
ได้สปาบ่ได้อาบน้ำแล้วพี่น้องมางานมื้ออื่นแก
น้ำอาบบ่มี
น้ำอาบบ่มีไดเพิ่นเพก๊อกเพิ่นเพ
เคาะเบิดคักเบิดแน่เลย
มันแบบแปลงยากเนาะแปลงบ่ได้สงสัยมันต้องมี
สองมื้อเนี่ยเมื่อวานนี่ก็ บ่ได้แบบไดน่ะ เปิดดังอยู่แต่ว่าน้ำบ่ขึ้นหั้นนะ
เฮ็ดขี้เหนียงไม่ชอบเอานั่น จะไปเอานั่นถูกเอา ใส่ตัวนี้ดูป่ะมันอันนั้นไง
สงสัยมัน
มันแข็งเลย
มันบ่ได้ออกเลย ไปหาอาบน้ำซิเด้อ
ออกอยู่ อาบพี่ก็ได้
เมื่อคืนนี่ก็ อาบน้ำ
ยังมาอาบพี่ก็ได้เนาะพี่เนาะ
ในถังเนาะ
ยังมาอาบพี่
มันบ่ออก
ออกอยู่คันถู ออกออกอยู่กี่นี่นะ ถูแบบ นี่นะ สิล้างให้ซ้ำนี่ให้เบิ่งซ้ำนี่เลยพี่น้องคร่าวๆจังไหนยาวหลายพี่น้องบ่เบิ่งเบิดให้ชาวเดือนจังไหนข้ามโฆษณาอีก <laughs> ข้ามอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้แหน่แต่คนแล้วคนติดตามจ้ะชาวป่า
ร้อยกว่าคนนี่แหละ
ร้อยกว่าคนไปติดตามแล้วแน่พี่น้อง
อืม บ่มีบ่มีคลิปลงส่งบ่ได้มีคลิปลง
ไปติดตามแล้วแน่
ฝากติดตามด้วยเด้อทุกคนชื่อช่องชื่อว่าสาวปานี
บ่มี channel channel บ่
บ่มี channel บ่มีหยังเลย
มีสาวปานี้
แม่นแบบพิมพ์เข้าไปง่ายๆเลยนะ
เขาขี้เหนียงเลยขึ้นสนิมเนี่ย
ฝากฝาก เอฟ ซี อันสาวเดือนเข้าไปติดตามให้แหน่
เอฟ ซี สาวเดือนก็หลายครับ เอฟ ซี สาวเดือนกัน เอฟ ซี สาวเดือนก็หลายซ้ำพี่น้องเอ้ยจักสิได้ส่ำใดมาเด้อพี่น้องเด้อมาขึ้นเรือนนำกันในมื้ออื่นเชิญ เอฟ ซี ทุกคนเป็นหวัดซะปาข่อยนะแต่ว่ามื้ออื่นขี้มูกย่อยบ่จักมื้ออื่น <laughs> เนาะพี่น้องมื้ออื่นขี้มูกย่อยโอ้ยบ่ไหวๆแบบนี้เป็นหวัดอ่าช่วงนี้ลมได้สองมื้อเลยพี่น้องมื้อนี้ลมแรงมื้อนี้ก็มื้ออื่นยันแรงกว่านี้มื้ออื่นเด้อมื้ออื่นยันแรงกว่านี้มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยมื้อวานนี้ก็บ่ได้แรงส่ำนี้เนาะ
แม่นครับ เมื่อวานนี้ธรรมดา
แม่นธรรมดามื้อวานนี้
สบายดี
โอ้ยมาแต่ไสนี่
ห่างกันมาแต่โรงเรียน
มาแต่โรงเรียน
โดยน้องนางไปจัดฟันบ่ แฟชั่น บ่มีเงินคือบ่จัดลงทางเลยเงินบ่พอเฮาล้างถ้วยไหม
ล้างพู้หม้อพู้ล้างโลดไปหาบ่วงมาอีกไปล่ะอยู่ในตู้เด้อมาล้างอีกยังบ่พอเอามาบ่หลายปานใดก็ได้มาเพิ่มนะถ้วยคือสิพออยู่มั้งบ่ได้หลายปานใดล้างแล้วกวดไปซ้ำหนึ่งอะมันจังหน่วยหนึ่งเนาะต้องได้เอาจานมาเอากาเอาบัดเจียวกา
เอานี่ถูออกเอาสอง
เออคือสิออกอยู่อันนี้สก๊อตบ่อันนี้บ่จะว่านะคือว่าแบบขี้เหล็ก
ที่เล็กหั่นแหละ
คือว่า
แต่เอิ้นสก๊อต
นั่นแหละจึงงงนะสก๊อตมันก็หลายหนึ่งแล้วล่ะ
พ่อบ่ทำนี่
อืมหลายอยู่เอามาน้ำอันพอหลายเติบเลยเนาะ
อืม
เอามาจากสองอันพอบ่วะฮะพออยู่เนาะหลาย กะเกียมพี่น้องเอ้ยขึ้นเฮือนว่าเฮ็ดได้น้อยก็หลายแนวเติบ คันแต่งดองนี่ก็จักส่ำใด
คันแบบงานแต่งนี่แฮ่งกว่านี้
งานแต่งข่อยบ่ได้เอาหรูหราเดะคันมีก็ข่อยจัดธรรมดาไก่น้อยตาตูบพี่น้องเอ้ย <laughs>
โอ้
ไก่ไก่น้อยก็ไก่น้อยตาตูบอีกเดะ
กันมาตัดดู
<laughs> ไก่น้อยตาตูบ บ่เว้าดอกเรื่องแบบนี้ยังบ่พาเว้า
จักยามใดบ่
เออจักยามใด พาเว้า เว้าแบบมันแบบพอเราขวัญอ่อน ขวัญสิอ่อนเว้าหลายก็ได้ ลมก็ลมนี่จักสิได้ยินอยู่บ่พี่น้องก็ได้ เอ้ย อู้ๆอยู่เนาะ ควันทางหลังกับพี่น้องอุ้ยอูดกันอยู่ หน้าหย่อหน้าหยุ่งอยู่นี่
มันบ่มีเด้
ใช่ป่ะไก่ก็โอ้ยมาล้างถ้วยล้างจานช่วย ควัน
ตอนล่างไข่ก็
ควันพี่น้องเอ้ย
ล่างไข่เนี่ยไปได้ช่วยเขา
ถ้วยนี่นะพ่อบอก
ล่างไข่แล้วมันกินหัวหัวลูก
พออยู่
บ่พอบ่
อืม
หลายแต่บ่
เป็นยา ผักผักแกง
อืม
เอาจานมาล้างมัน
เออสมล่างไข่ก่อน
ล้างรถนี่ก่อน
มันห่อนให้
เดี๋ยว
ทุกคนได้เข่าใส่ตัวเขาด้วย
แบ่งหน้าที่กันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยน้องนางก็ช่วยเขาช่วยนำ ผู้หนึ่งเฮ็ดอย่างหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดอย่างหนึ่ง
หัวคือสิหยองแท้
บ่หยองคนงามน่ะล้างถ้วยก็งาม
หัวหยอง
<laughs>
<laughs> เพราะว่าลมพัด
เป็นหยังหัวหยอง บ่
หัวหยุ่งหัวหยอง
ผมยุ่ง
ผมฟู
ผมฟู หัวหยุ่งหัวหยอง ขนตากะ
หัว
จนงอกขนตากะเลย
หงอกกันตอนเนาะ
งอกก้อนตอน ปานผู้เฒ่า อันนี้ หมอพี่น้องจะต้มไก่เนาะไอ้ต้มไข่ ไข่ไก่ แม่น้องนาง จัดการกับสาวปลา อันนี้สิยืนให้กำลังใจเนาะ
เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจะ
ไม่ว่าส่วนตัว กะซ้ำน้อย ใส่บ่หมด
โอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อคลิปนี้ก็ขออ่าสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องเพราะว่ายังเตรียมเครื่องเตรียมของหลายแนวก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งทุกอันทุกหม้องพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยสำหรับคลิปนี้ก็สาวเดือนสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพี่น้องยังหลายอันหลายแนวอยู่เนาะ ยายอ้วนก็ยังหัวยุ่งหัวยองอยู่ก็สิจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยก็คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่มื้ออื่นอีกพี่น้องสบายดี